ไปซ้าย ไปซ้ายหัวหน้า <laughs> เพิ่งมาจากเชียงราย
เพิ่งมากับเชียงรายครับ
มึงเพิ่งมาจากเชียงรายแล้วก็มาน่านต่อ
มาน่านต่อ
ก็มาเจอกันอีก โอ
ตรง้สาม โค้งเลขสาม
มามาเจอกันที่โค้งหมายเลขสามนะฮะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Big Bike Story หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับผม วันนี้ก็เช้าวันที่สามสิบ ธันวาคมนะฮะ ผมก็กำลังจะเดินทางไปเที่ยวที่ ถนนหมายเลขสามนะถนนลอยฟ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดโมง สี่สิบนาที ต้องบอกว่าหนาวมากๆเลยครับผม คือแบบ ขี่รถได้เท่านี้จริงๆผมก็อยากจะเร็วกว่านี้แหละแต่มัน มันหนาวมากๆเลยอะ ถ้าขี่เร็วกว่านี้คือ ตายตายแน่ๆแข็งตายแน่ๆ หนาวมากเลยเพื่อนๆ เมื่อเช้าก็สิบแปดองศานะตื่นขึ้นมา หนาวเกิน มือคือแบบมือสั่นไปหมดแล้วอ่ะตอนนี้มือชาไปหมดแล้วอ่ะ คือมันขี่ได้เท่านี้จริงๆครับเพื่อนๆ จากนี้ไปถนนลอยฟ้าก็ประมาณ หนึ่งร้อยกิโลเมตรนะ แต่ถ้าเป็นแถวกรุงเทพ แถวแบบ ภาคอีสานร้อยกิโลเมตรคือมันไม่ได้ไกลนะครับ แต่เป็นแถวนี้คือมัน โค้งมันเยอะไงคุณขึ้นเขา ขึ้นเขาโค้งมันเยอะไง มันก็เลยดูเหมือนว่ามันไกลมากๆเลย ก็ทีแรกว่าจะไปเที่ยวภูลังกาด้วย แต่ดูใน จี พี เอส แล้วคือมันอ้อมไปอ้อมมา จากบ้านไปภูลังกาก็ร้อยโลจากภูลังกาไป ถนนลอยฟ้าก็อีกร้อยโล แล้วจากถนนลอยฟ้าก็ ไปพักที่ภูนับดาวอีกร้อยหกสิบกิโลคือมันไกลเกินก็เลยเอาแค่สองที่ก็แล้วกัน ไว้มีโอกาสเราจะมาเที่ยวใหม่ โอ้ยหนาว เอาเป็นว่าไปรับชมคลิปกันได้เลยนะฮะอ๋อก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ไปกันโลด ทุกคนดูวิวบรรยากาศตรงนี้ โอ้ สวยมากๆเลยครับเพื่อนๆ ไปซ้าย ไปซ้ายคุณนะ <laughs> เฮ้ยหนาวหนาว ต้องบอกเลยว่าเส้นทางนี่มีแต่ป่ามีแต่เขามีแต่โค้งเลยนะ แล้วอากาศนี่ก็เย็นมากๆเลยเพื่อนๆผมจะแข็งตายอยู่แล้ว
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอ้ยมือสั่น <laughs> อันนี้ผมพูดตามตรงเลยนะเมื่อเช้าผมก็ไม่ได้อาบน้ำ <laughs> คือล้างหน้าแปรงฟันก็เอาเลยอะ ออกมาเลยอะ คือมันหนาวเกินใครเขาจะไปกล้าอาบน้ำ ชีวิตผมมันมีค่ามากกว่าน้ำขันสองขันนะครับ เฮ้ย แค่อากาศปกติมันก็ไอ้มันก็สิบแปดองศาแล้วอะ ยิ่งมาขี่รถมอไซค์อีกอะมันยิ่งเย็นคูณเข้าไปอีกอะ เฮ้ยหนาว โอ้ biker ไปไหนกันเนาะ biker บรรยากาศดีวิวก็ดีนะ ทุกคนต้องลองมาเที่ยวดูอ่ะ ภูเขาทุกคนภูเขา <laughs> วิวสวยมากเลยครับตรงเนี้ย นี่เหรอถนนหมายเลขสาม <laughs> อ้าวนี่แหละ อ๊บ ลง เอาละครับเพื่อนๆทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ที่ถนนหมายเลขสามแล้วเนาะ ก็จะเป็น โค้งเป็นหมายเลขสามนะถนนตรงนี้ ซึ่งมีคนมาถ่ายรูปเยอะมากเลยครับเพื่อนๆ <laughs> ก็ไม่ถือว่าเยอะนะ แต่มันก็ยังเช้าอยู่ไงเพิ่งจะสามโมงเช้า แต่ว่าผมเซอร์ไพรส์มากเลยครับ คือ มาเจอ <laughs> มาเจอคนที่บอกว่าจะไปเชียงรายนะ <laughs> บังเอิญมากเลยเพิ่งมาถึงเมื่อกี้คือจอดรถแล้วตกใจกันเลยนะฮะ <laughs> สวัสดีครับนี่มาเชียงรายจากเชียงรายใช่ไหมฮะ
ว่ามาจาก กำแพงเพชร
อ๋อนี่คือไม่ได้มาด้วยกันใช่ไหมอ๋อแต่ว่าเป็นสายเดียวกันเลย <laughs> ครับผม อ๋อนี่คันนี้นี่เอง ไหนไหนคนขับคนไหน <laughs> โคตรบังเอิญเลยอ่ะ โอ้โคตรสุดมากเลยเนาะเพิ่งมาจากเชียงราย
เพิ่งมากับเชียงรายครับ
มึงเพิ่งมาจากเชียงรายแล้วก็มาน่านต่อ
มาน่านต่อ
ก็มาเจอกันอีก โอ
ตรง้สาม โค้งเลขสาม
มามาเจอกันที่โค้งหมายเลขสามนะฮะ อ่า
บังเอิญบังเอิญครับ
บังเอิญมาก <laughs> เพิ่งทักไปหยกๆว่าโอ้ยถึงเชียงรายยังเนาะ
ถึงแล้ว
ก็มีคลิปใน TikTok เนาะคือก็ได้ตอบรับดีมากก็มีเต็นท์เนาะนี่คือเต็นท์
เต็นท์สองอันแล้วก็กระเป๋าข้างสองใบใส่เสื้อผ้าแล้วก็ถังน้ำมันก่อน
โอ้สายแบก อืม อันนี้คือน้ำมันสำรอง
ใช่ครับน้ำสำรอง
อ๋ออันนี้คือต้องมีของมันต้องมี
มีครับเพราะว่ารถเวฟมันไม่เหมือนรถใหญ่
อืม
ถังน้ำมันมันน้อย
ถังมันเล็ก กว่าจะเจอปั๊มทีอาจจะหมดก่อนเนาะ
ใช่เราต้องมีสำสำรองไว้ก่อน เครื่องครัวก็อยู่อย่างนี้
โอ้โห พร้อมทุกอย่างเลยนะมีอาหารด้วยอ่ะ <laughs> มาม่า
มาม่าขนม
อันนี้คือมาด้วยกันสองคนเหรอครับ
ฟังไหนมันนะ อะไรครับ
มาด้วยกันสองคนเลย
สองคนครับ
โอ้สุดจัดเลยอะ เวฟอะไรนะเวฟ
เว็บร้อยยี่สิบห้าคาวาน
ร้อยยี่สิบห้าในตำนาน
แอล อี ดี ตัวใหม่ล่าสุด
<laughs> ถ้าผมไม่บอกเขาเวฟร้อยสิบนะโดนทัวร์ลงเลย
ไม่เป็นไรพี่มัน
<laughs>
เพราะว่าตัวมันคล้ายกัน
อ๋อ
ไปดูมาแล้วมันคล้ายๆกัน แต่แค่ตัวมันทรงไม่เหมือนกันเฉย
ครับผม เดี๋ยวนี้ผมว่าจะไปภูนับดาวต่อนะ
ภูนับดาว
ส่วนส่วนนี่จะไปไหนต่อครับ
อ่าไป วัดสปัน
อืม
คืนนึงแล้วก็ เอ่อภูลมโลงอีกหนึ่งคืนอีกหนึ่งวันเราก็จะกลับ
โอ้ผู้สาว
ผู้สาวผู้สาว
<laughs> ผู้สาว
อ๋อ
เอาอะไร
อยากถ่ายรูป
แป๊บนึงถ่ายสาวก่อนเมียค่อยถ่ายทีหลัง หาถ่ายสาวก่อนเมียค่อยถ่ายทีหลัง คันนี้ก็สายเดียวกันเนาะ
สายกันอันนี้เขาก็มา
อืม
แต่ผมแคมระยะยาวไง
<laughs> ก็คือกางเต็นท์กางเต็นท์นอนข้างทาง โห
ข้างทางก็ไม่ค่อยมีนอนนอกจากถ้าข้างทางจะเป็นหาดูห้องก่อนถ้าไม่มีจริงก็นอนปั๊ม
อืม นอนปั๊มอ๋อกางเต็นท์นอนปั๊ม
ใช่ จะสะดวกกว่า
สุดมากครับสุดมาก ก็เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับ
<laughs>
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวผมก็จะเดินทางต่อแล้วนะ
ได้เฉยเลยอ่ะ ไม่มีคนด้วย เลขสามด้วย ไปพี่ มาจุดเสียง
ก็หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ <laughs> แต่ว่าคันนี้เขามีกล้องมาด้วยนะ <laughs>